กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม All Star All Star ไม่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ไหม เปิดด้วยทุกคน เช็ดเค เปิดได้ All Star ทุกคน อือหือ คือตัวเนี่ยโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ อ่ะ ตัวออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งก็ออกยากแหละ ปัญหาคือ ไม่ได้ All Star ด้วย เดี๋ยวดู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 เดี๋ยววะ All Star เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ เปอร์เซ็นต์หารเปอร์เซ็นต์ดิ สักสองร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ตอนแรกนะ กะไม่ทำแล้ว ได้ All Star มาทุกคน โอ้งี้ งี้ก็ งี้ก็ลั่นเลยดิเอสงี้ โอ้โห อื้อหือ ได้ All Star ด้วย โอเค เดี๋ยวเราขอไปเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าทุกคน พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารีวิว All Star กัน โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ